สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้พี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง พลิกแผนรบลวงโลกหรือ Operation Mincemeat นะครับ ในช่วงนี้กำลังมีหนังที่เข้าฉายและชื่อภาษาอังกฤษว่า Operation เนี่ยอยู่2 Op ด้วยกันก็คือเรื่องหนึ่งเป็นของเรื่องหนึ่งนำแสดงโดย Colin Firth อีกเรื่องหนึ่ง Hugh Grant เป็นนักแสดงสมทบนะครับ แล้วสองคนนี้ก็เคยร่วมงานกันใน Love Actually ด้วยแล้วก็ Bridget Jones' Diary ด้วย ซึ่ง ทั้งสองคนก็บังเอิญมามีหนังเข้าฉายในประเทศไทยพร้อมๆกัน Operation เหมือนเหมือนกัน เดี๋ยวจะสับสนและ จะงงนะครับว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน เดี๋ยวจะพานดูผิดเรื่อง เรื่องนี้ยังดีไม่เข้าชนกับเรื่อง Six Minutes to Midnight เพราะว่าจะพากันงงอีกเช่นกัน และ Six Minutes Six พี่โอไม่ค่อยถนัดพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ภาษาไทยก็ไม่แตกฉานครับ ชื่อภาษาไทยของเรื่องรหัสลับจารกรรม Six Minutes to Midnight เนี่ยเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อวานนี้ แล้วพี่โอก็เลยอยากจะคุยถึงคลิปนี้เป็นคลิปแรกของภาพยนตร์ที่เข้าฉายในวันพฤหัสบดีที่ 2 มิถุนายน 2565 นะครับ เพราะว่าเนื้อหามันต่อกันถึงแม้ว่าจะเป็นคนละงานสร้างกันไม่ได้ร่วมจักรวาลเดียวกันก็ตาม แต่ว่าทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวานนี้คุยไปถึงเรื่อง Six Minutes to Midnight เนี่ยเป็นเรื่องเหตุการณ์โรงเรียนเยอรมันในอังกฤษที่เขาจะต้องมีผู้หญิงเด็กผู้หญิง 10-20 คนเป็นเดิมพันนะครับว่า เยอรมันจะเอาตัวกลับประเทศได้หรือไม่ หรือว่าอังกฤษจะจับเด็กกลุ่มนี้ไว้เป็นเชลยเพื่อต่อรองกับทางเยอรมัน นั่นก็เป็นหนังที่สนุกเรื่องหนึ่ง คนที่ชอบหนังประเภทชีวิต และหนังประเภทสงครามเนี่ยเกี่ยวข้องกับสงคราม น่าจะชอบทั้งสองเรื่อง เรื่องเมื่อวานนี้พี่โอก็ชอบในระดับหนึ่ง แล้วพอมาเรื่องนี้พี่โอกับชอบไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรื่องที่แล้วมันระทึกขวัญ แต่เรื่องนี้จะเป็น ค่อนข้างจะเน้นหนังชีวิต เน้นเรื่องเกี่ยวกับการจารกรรม เน้นเรื่องแผนอันลึกลับซับซ้อน เน้นรายละเอียด เกี่ยวกับปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ ปฏิบัติการครั้งนั้นก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้ว ส่วนปฏิบัติการครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามเกิดขึ้นแล้ว ก็คือ ใกล้ๆจะปลายสงคราม เหตุสงครามนี่อยู่ที่ปีคริสตศักราช 1940 กว่าๆนะครับ ก็เรียกว่าทศวรรษที่ยุค 40 ยุคนั้น เยอรมันมีอำนาจมากแล้วก็ แผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วโลกก็คือสามารถกวาดดินแดนสามารถยึดสามารถชนะเหนือดินแดนหลายๆที่แล้วทางฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยอันนี้เป็นหนังอังกฤษนะครับเรื่องที่แล้วก็หนังอังกฤษ ทางฝ่ายพันธมิตรก็ ตั้งใจจะตอบโต้และแผนการสำคัญก็คือแผนนี้แหละแผนพลิกแผนรบลวงโลกนี่แหละ เนื้อหาของแผนอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างตรงนี้ไม่ spoil คลิปนี้พี่โอคงจะไม่ spoil นะครับเพราะว่าจะพูดเฉพาะเท่าที่เห็นในตัวอย่างเท่านั้นและเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็จะพอเดาได้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่ใช่หนังลึกลับไม่ใช่หนังหักมุมใดๆ spoil ไปก็ไม่มีผลใดๆนะครับพูดว่าไม่ spoil มันก็เหมือน spoil แหละเพราะว่าทุกคนรู้เรื่องอยู่แล้ว เรื่องนี้ แผนการครั้งนี้ก็คือ ทางอังกฤษตั้งใจที่จะหลอกเยอรมันด้วยการ สร้างศพปลอมเอกสารปลอม ในเอกสารนั้นระบุว่าอังกฤษจะเข้าโจมตีกรีซซึ่งตอนนั้นกองทัพเยอรมันพร้อมที่ซิซิลีที่อิตาลีซึ่งอังกฤษตั้งใจจะไปบุกที่นั่นแต่ต้องการให้เยอรมันถอนทัพถอนทหารไปที่อื่น เขาก็เลยสร้างปฏิบัติการหลอกนี้ขึ้นมาและส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอันนี้ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เอาเองนะครับใครที่รู้ประวัติศาสตร์ดีอยู่แล้วก็จะรู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ปฏิบัติครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญมากขึ้นชื่อลือเรื่องไปทั่วโลกพี่โอไม่พูดตอนจบตามประวัติศาสตร์ก็แล้วกันนะครับอันนี้ถ้าอยากจะดูหนังให้สนุกก็ต้อง ไม่ไปค้นประวัติศาสตร์จะได้ดูลุ้น ถ้าเรารู้เรื่องแล้วเราอาจจะไม่ลุ้นก็ได้แผนลวงครั้งยิ่งใหญ่ จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นั่นแหละ แล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้อันนี้ spoil แล้วนะเนี่ย มันก็นำไปสู่การสิ้นสุดสงครามโลกพี่โอก็พูดได้แค่นี้แหละจะไปพูดมากกว่าหนังก็ไม่ได้นะครับหนังนำแสดงโดยโคลิน เฟิร์ธจาก ผู้แสดงออสการ์จากเรื่อง King's Speech เขาได้รับรางวัลออสการ์นะครับจากเรื่อง King's Speech แล้วก็ผู้กำกับจอห์นแมดเดนเป็นคนกำกับ Shakespeare in Love และหนังที่พี่โอชอบที่สุดคือกัปตันโคลิลีสแมนโดลินหมายถึงชอบที่สุดของเขานะ เขาวางแผนเขาเป็นคนสำคัญในการวางแผนร่วมกับไมเคิลแม็กฟาเดียน และนี่ก็คือบรรดาทีมงานทั้งหลายมีการกล่าวอ้างถึงเอียนเฟลมิงนำแสดงโดย สแตนลีย์ฟลินนะครับ เอียนเฟลมิงก็คือคนเขียนเรื่องเจมส์บอนด์ พี่โอรู้แต่ว่าเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงว่ามันมียูเว่นตัวจริง ซึ่งเป็นคนเปิดเผยเนื้อหาในหนังนี้ หลังจากเหตุการณ์จริงเกิดขึ้น 13 ปีต่อมา เขามีหนังสือเขียนเปิดเผยว่าเขาใช้ศพปลอม และในชื่อหนังสือนะครับ แล้วก็เรื่องนั้นสร้างเป็นหนังด้วย แต่ว่าเนื้อหาจะเกี่ยวกันหรือเปล่านี้หนังเรื่องนั้นและหนังสือเล่มนั้นพี่โอไม่ได้ดูนะครับ เกิดไม่ทัน ชื่อเรื่องว่า The Man Who Never Was หมายถึงเป็นการสร้างทหาร หลอกลวงที่ไม่มีจริงโดยใช้ศพคนอื่นมาปลอมตัวแล้วก็เป็นการเมคทหารคนนั้นขึ้นมา ให้ศพลอยไปติดชายฝั่งที่สเปนซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลางเนี่ยแล้วก็มี spy ของเยอรมันมาสอดส่อง ดูว่าเอ้ยมีศพทหารอังกฤษขึ้นมา แล้วในตัวมีเอกสารลับ spy เยอรมัน ติดกับเจอเอกสารลับนั้น และจะเอาไปบอกฮิตเลอร์และฮิตเลอร์ก็อันนี้คือตามแผนที่เขาวางไว้นะแล้วฮิตเลอร์เมื่อรู้ว่าในเอกสารปลอมน่ะเขียนบอกว่าอังกฤษจะบุก กรีซก็เลยจะต้องถอนทหารจากซิซิลีไปที่กรีซ แล้วความจริงอังกฤษจะบุกอิตาลีซิซิลีอังกฤษก็เข้าโจมตีได้สบายอาจจะตกใจว่าอยู่ดีๆพี่โอก็เปลี่ยนเสื้อนะครับคือคลิปเมื่อสักครู่นี้พี่โอบันทึกเป็นคลิปแรกของการคุยเรื่องหนังที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้แต่ว่าอยู่ดีๆมันก็เมมเต็มแล้วมันก็ตัดไปแบบไม่รู้ตัวพี่โอพูดไปจบแล้วนะครับแล้วจะให้มาบันทึกเสียงใหม่คือ ที่ทำไปมันก็ใช้ได้ผ่านไปแล้ว7นาทีละส่วนที่เหลืออีกแค่3นาทีก็ถ้ามาพูดใหม่ทั้งหมดพี่โอก็จะพูดได้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้ใช้สคริปต์นะครับและก็ดีเหมือนกันเพราะว่าส่วนท้ายที่หายไปเนี่ยพี่โอคิดว่าจะ spoil หนังมากเกินไปตอนนี้หนังยังฉายอยู่นะครับเป็นสัปดาห์ที่2แล้วพี่โอก็จะขอสรุปถึงความชอบกันแล้วกันเรื่องที่พี่โอชอบในเรื่องนี้ก็คือรายละเอียดของหนังซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลก ที่เขาจะต้องโกหกครั้งนี้หลังจากที่ได้ศพมาแล้วก็ต้องแต่งเรื่องว่าศพนี้เป็นใครมาจากไหน แล้วก็มียศมีตำแหน่งมีคือสามารถตรวจสอบได้แต่สิ่งสำคัญก็คือศพนี้ที่จริงแล้วไม่ได้จมน้ำตายนั่นแหละก็จะเป็นอุปสรรคของหนังหนังเรื่องนี้มันแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดทุกขั้นตอนที่จะต้องรัดกุมที่สุดนะครับที่สุดของที่สุด และ อุปสรรคนั้นก็มีมากมายที่สุดเช่นกันนอกจากเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักแล้วยังมีเรื่องของน้องชาย ของพระเอกของเรายูเอ็นเนี่ย ที่ได้รับการสงสัยว่าอาจจะเป็นคอมมิวนิสต์ ท่านหัวหน้าใหญ่คือเจสันไอแซคก็เลยให้ไมเคิลแม็กฟาเดียนมาคอย spy สอดส่องจริงๆว่าคนนี้รู้เห็นเป็นใจกับการเป็นคอมมิวนิสต์ของน้องชายด้วยหรือเปล่าตรงนี้ไม่รู้ว่าพี่โอ spoil หรือเปล่านะ <laughs> ก็น่าจะมีในตัวอย่างนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นพล็อตแรกนะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แต่อันที่สองนี้เขาก็ว่าเป็นเรื่องจริงแต่ส่วนที่เป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งและเป็นเรื่องที่พี่โอชอบมากก็คือคนนี้คือเอียนเฟลมิง อ้าวนี่ไมเคิลแม็กฟาเดียนที่โอชี้ผิดเมื่อกี้นี้ เอียนเฟลมิงในเรื่องนี้เขากำลังเขียนเขาคือตัวจริงเขาคือคนแต่งนิยายเรื่องเจมส์บอนด์007และในเรื่องนี้เขากำลังเขียนนิยายสายลับอยู่แล้วเขาก็เรียกหัวหน้าใหญ่ในกรณีนี้ว่า M ซึ่งย่อมาจากคำว่า Mother คือเหมือนแม่สั่งนู่นสั่งนี่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมี2คนนี้ที่ก็เปรียบเสมือนกับมันนี่เพนนีแล้วก็ยังมี Q มี แรงบันดาลใจของเขาในการเขียนเจมส์บอนด์เนี่ยมาจากปฏิบัติการนี้แหละครับก็เป็นหนังที่สนุกและพี่โอก็ให้ได้8เต็ม10ส่วนที่พี่โอไม่ชอบก็คือส่วนเรื่องความของความรักซ่อนเร้น ที่ไม่น่ากล่าวถึงก็คนนี้ก็มีลูกมีเมียแล้ว คือเป็นส่วนที่ไม่จำเป็นกับหนังพี่โอว่าเรื่องนี้ตัดออกก็ได้ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาใหม่ครับ ก็ อยากให้พี่โอคุยเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับพี่โอนอกจากคุยเรื่องหนังแล้วก็สามารถคุยเรื่องอื่นได้ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดอะไรผิดไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ